สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนเช้าเด้อ มื้อนี้มากินข้าวเหนียวเด้อค่ะ ในรอบ 3 เดือนกว่าค่ะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเหนียวนะคะ ตั้งแต่ก่อนผ่าตัดนะคะ เพราะว่าบ่ให้กินของหนักๆ ค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เลยมาทอดไก่นะคะ ไก่ KFC นะคะพี่น้อง เมื่อวานมันอาหารหลายก็เลยลดอาหารไปค่ะพี่น้อง ก็ยังมีลำนะคะ ลำนะคะ มัสมั่นลำแกะนะคะพี่น้อง แซ่บแซ่บยังว่าเด้อ แบ่งให้ลูกชาย แล้วก็มีลาบไก่ค่ะพี่น้องนะคะ ลาบไก่ยั่วๆ มีเครื่องในนำ โอ้ย มีครบทุกอย่างพี่น้องเอ้ยนะคะ อาจจะมืดนิดหนึ่งนะคะ ก็มีผักนะคะพี่น้อง โอ้ย ดูสิ ร้อยวันพันปีบ่เคยเห็นผักบุ้งไทยค่ะพี่น้องนะคะ ผักบุ้งไทย เพิ่งจะได้กินครั้งแรกนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เห็นว่าเขาบอกว่ามีปงมีปิง โอ้ย ไปเก็บจักไปเก็บ หลังส้วมหลังหยังก็เลยย้าน เลยบ่กล้าซื้อกินเลย อ่ะ ลองเบิ่งกันนะสนอก นะ ว่าจะตำส้มตำมันก็หลายโพดพี่น้อง ไว้กินมื้ออื่น หลังจากเฮ็ดงานกลับมาก็สิได้กินข้าว บ่ได้อาบน้ำ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิอาบน้ำค่ะพี่น้อง นะฮะ มากินข้าวเหนียวกันแซ่บๆ เด้อพี่น้อง เดือนนี้ฮะ ไก่ทอดนะคะ ไก่ KFC ทอด อร่อย เมื่อวานนี้ขำ <laughs> FC พี่น้อง มาคอมเมนต์ว่า ป้าส้มเฮ็ดกับข้าวเค็มบ่ได้บ่ใส่หลายซะ <laughs> ดีกันนะ ฮักดีอะ นะคะ เขามาคอมเมนต์ ไม่เค็มหรอกค่ะ เพราะป้าต้องหยอดน้ำอยู่ตามหลังนะคะ บางทีป้ารีบ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอจบนะคะ รีบด้วยนะคะ คนก็รอเต็มก็รีบผักผักผัก นะคะ โอ้ ขอบคุณมากมายเลยพี่น้อง เอากินข้าวแล้ว เดี๋ยวยังไงอาบน้ำท่า เดี๋ยวเพื่อได้ขึ้นไลฟ์สด แต่ว่าลุงใหม่อยู่บ้านมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะฮะ เพื่อยังไงก็อาจจะขึ้นไปเบิ่งดงกันเด้อค่ะเด้อ เมื่อยหลาย พี่น้องหิวข้าว มันบ่กินข้าวหลายเด้อ เมื่อยหลาย จมลุงใหม่บอกว่ากูบ่เฮ็ดแล้วเด้อ งานอย่างเป็น กูเมื่อยหลาย บ่คุ้ม คุ้มเลย อ่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่จ้า กินข้าวกันจ้า พี่น้องมาเด้อ อ่ะ เจอกันนะคะ